พลังของความเงียบตอนที่ สาม ค่ะ เราเอาไว้ใช้เวลาที่มีใครสักคนหนึ่งทำอะไรที่คุณไม่พอใจ หรือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเสียเวลาที่จะต้องไปคุยไปอธิบาย ไปพูด ไปโน้มน้าว ไปให้ข้อความอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในบางโอกาสที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ เรารู้สึกว่าเขาไม่ควรทำแบบนี้ ไม่ว่าด้วยคำพูด การกระทำพฤติกรรมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าฉันไม่ได้อยากจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเธอ ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของเธอ ฉันไม่เชื่อในตัวเธอ ฉันคิดว่าเธอไม่มืออาชีพ ฉันไม่อยากจะดีลกับเธออีกต่อไป หรือฉันคิดว่าฉันขอสเปซก่อนนะคะ เวลาที่คนทำอะไรแบบนี้แล้วเราเงียบไปเลย พลังแห่งความเงียบอันนี้บางทีเขาเรียกว่า silence treatment silent treatment มองได้สองแบบ อย่างแรกคนก็อาจจะคิดว่า silent treatment คือการงอนเหรออะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นการงอนก็ได้ ถ้ามันคือในความสัมพันธ์ แต่ในโลกแห่ง professional มันก็คือการบอก signal บอกคนที่เราคุยด้วยว่า I'm not in your level ฉันไม่ได้พูดกับเธอและฉันไม่ได้อยากจะสื่อสารต่อกับเธอ บางครั้งมันทำให้คนที่อยู่ในสถานการณ์อีกสถานการณ์ได้ฉุกคิดว่า เอ๊ะ ฉันทำอะไรในสิ่งที่ทำให้เธอไม่พอใจฉันหรือเปล่า เขาอาจจะได้ไปใคร่ครวญคิดดูดีๆ และหลายครั้งคนส่วนมากเขาจะรู้ตัวค่ะว่าอะไรคือทำให้อีกคนหนึ่งเงียบ และถ้าเขายังสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้ เขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา เราก็แค่เงียบ ให้ space ให้เวลาเขาได้ใคร่ครวญครุ่นคิด และดูว่า next step เขาจะทำอย่างไร นี่เราก็ถือว่าความเงียบไม่ได้แปลว่าเรากลัวนะคะ แปลว่าเรากล้าค่ะ